สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียง The Science of Getting Rich ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย สำหรับวันนี้คือบทที่ สิบเอ็ด การกระทำที่แน่นอนตายตัว ความคิดคือพลังแห่งการสร้างสรรค์ เป็นแรงผลักดันของเหตุเริ่มแรกที่สร้างสรรค์สรรพสิ่งทั้งมวลขึ้น ความคิดที่แน่นอนตายตัวจะนำความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่คุณ แต่คุณต้องไม่เอาแต่คิดอย่างเดียว โดยไม่ได้ตั้งใจลงมือกระทำสิ่งใดๆ อันนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับโขดหินที่ขวางกั้นเหล่านักคิดทางวิทยาศาสตร์อีกหลายคนไว้ จนทำให้เรือแห่งความคิดของพวกเขาอับปางลง ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เชื่อมโยงความคิดของเขาไปสู่การลงมือกระทำสิ่งใดๆเลย เรายังไม่ไปถึงขั้นตอนของการพัฒนา ถึงแม้เราจะทึกทักไปว่าขั้นตอนนี้มีความเป็นไปได้อยู่ก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ให้คนคนหนึ่งสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาโดยตรง จากรูปแบบอันเป็นแก่นสารที่มองไม่เห็น หากปราศจากกระบวนการทางธรรมชาติ หรือการลงมือกระทำสิ่งใดๆจากฝีมือของมนุษย์ การสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากเขาเอาแต่คิดเพียงอย่างเดียว จุดสำคัญอยู่ที่ว่าการกระทำของเขานั้นจะต้องสอดรับกับความคิดของเขาด้วย จากความคิดของคุณ คุณคือผู้ริเริ่มที่จะทำให้แร่ทองคำที่ฝังอยู่ใจกลางหุบเขาไหลออกมาหาคุณ แต่มันคงจะไม่ขุดตัวของมันเอง หรือสกัดตัวเองออกมา ล้อมตัวมันเองให้เป็นเหรียญทองคำและกลิ้งลงมาตามถนน เข้าตามตรอกออกทางซอยมาเรื่อย แล้วในที่สุดก็จะกระเด้งเข้ากระเป๋าคุณอย่างนั้นหรอก ภายใต้แรงกระตุ้นของพลังสูงสุดทางฝ่ายวิญญาณ ผู้คนต่างๆจะถูกสั่งการให้ไปหาใครบางคนออกไปขุดหาแร่ทองคำมาให้คุณ เกิดการติดต่อธุรกิจการค้ากับคนอื่นอีก ที่ต้องทำหน้าที่ดำเนินการนำทองคำมาให้คุณโดยตรง และคุณก็จัดการบริหารธุรกิจของคุณเอง ตะเตรียมสิ่งต่างๆไว้เพื่อที่จะสามารถรอรับทองคำเมื่อมันมาถึง ความคิดของคุณนั้นได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้น ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ต่างเข้ามาทำหน้าที่เพื่อนำสิ่งที่คุณต้องการมาให้ แต่กิจกรรมส่วนตัวของคุณก็ต้องเป็นไปตามแนวทางนั้นด้วย เพื่อที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการอย่างชอบธรรมและถูกต้อง เมื่อเวลานั้นมาถึง คุณจะไม่ได้มันมาจากการไปรับบริจาคหรือลักขโมย และคุณต้องไม่ลืมให้คุณค่าแก่คนเหล่านั้นที่ช่วยเหลือคุณมากกว่ามูลค่าของเงินที่เขาให้คุณด้วย แนวทางของการทำงานทางวิทยาศาสตร์นั้นจะใช้ความคิดที่ตระหนักถึงรูปแบบอันจำเพาะเจาะจงและชัดเจนในจินตภาพของสิ่งที่คุณต้องการยึดมั่นอย่างแข็งขันต่อเป้าหมายของคุณและสำนึกต่อความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการ อย่าพยายามวางโครงสร้างให้ความคิดของคุณดูลึกลับจนเป็นที่น่าสงสัยดูลับๆล่อๆหรือออกไปในแนวแอบแฝงใช้เวทมนต์คาถาและส่งความคิดออกไปเพื่อกระทำสิ่งต่างๆให้กับคุณ มันเป็นการพยายามที่สูญเปล่าและทำให้พลังแห่งความคิดอันมีเหตุมีผลของคุณอ่อนแอลง การแสดงออกของความคิดเพื่อจะบรรลุถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นได้ถูกอธิบายไว้อย่างละเอียดในบทก่อนหน้านี้แล้ว เป้าหมายและความศรัทธาของคุณจะต้องเป็นไปในเชิงบวกต่อวิสัยทัศน์ซึ่งอยู่ในรูปแบบอันเป็นแก่นสารที่มองไม่เห็นของคุณ เหมือนกับความปรารถนาในการมีชีวิตที่สมบูรณ์ วิสัยทัศน์เหล่านี้ก็มาจากความปรารถนาของคุณเองและจะเป็นตัวกำหนดพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ในการทำงานเพื่อการค้นหาช่องทางต่างๆเพื่อให้ผลลัพธ์เดินทางมาสู่คุณโดยตรง ตรงนี้ไม่ใช่ส่วนความรับผิดชอบของคุณที่จะต้องเข้าไปชี้นำหรือควบคุมกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์แต่ภาระหน้าที่ทั้งหมดของคุณคือการรักษาไว้ซึ่งวิสัยทัศน์เคร่งครัดต่อเป้าหมายและดูแลความศรัทธาของคุณรวมทั้งความกตัญญูเป็นการตอบแทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ช่วยเหลือคุณ หากแต่ว่าคุณจะต้องกระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้บนแนวทางที่แน่นอนตายตัวเพื่อคุณจะได้ครอบครองสิ่งที่เป็นของคุณ เมื่อเวลานั้นมาถึงคุณจะได้พบกับสิ่งเหล่านั้นเหมือนกับในจินตนาการที่คุณสร้างเอาไว้ให้จัดวางสิ่งเหล่านั้นไว้ในที่ที่เหมาะสมเหมือนกับว่ามันได้มาถึงแล้ว แล้วคุณจะได้เห็นและเข้าใจต่อความจริงที่ว่าเวลาที่สิ่งต่างๆหลั่งไหลมานั้นคุณจะไม่ได้รับมันทั้งหมดแต่จะมีบางส่วนตกไปอยู่ในมือของคนอื่นด้วยซึ่งก็เป็นไปตามข้อเรียกร้องที่เสมอภาคกัน คุณก็จะได้รับในส่วนที่เป็นของคุณและคืนส่วนที่เป็นของคนอื่นไป หนังสือเล่มนี้คงไม่อาจแปลงเป็นกระเป๋าเงินที่มีเงินเต็มกระเป๋าตลอดเวลา โดยปราศจากความพยายามใดๆในส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของคุณ นี่คือจุดที่ชี้เป็นชี้ตายของศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ตรงจุดนี้เองที่เมื่อความคิดและการกระทำถูกนำมารวมกันมีคนจำนวนมากมายทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวกำหนดพลังสร้างสรรค์ไว้ที่การกระทำอย่างเข้มแข็งและสม่ำเสมอในความปรารถนาของเขา แต่ทำไมหลายคนยังคงยากจนอยู่อีกเล่า นั่นก็เป็นเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นได้มาถึงพวกเขากลับไม่มีการเตรียมการใดๆไว้รองรับสิ่งเหล่านั้นเลย โดยความคิดสิ่งทั้งหลายที่คุณต้องการจะถูกนำมามอบให้แก่คุณ แต่ด้วยการลงมือกระทำเท่านั้น คุณจึงจะได้รับในสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าคุณจะกระทำสิ่งใดๆก็ตาม เป็นที่ชัดแจ้งว่าคุณกำลังกระทำสิ่งนั้นอยู่ในเวลาปัจจุบัน คุณไม่อาจย้อนกลับไปทำสิ่งต่างๆในอดีตอีกได้ ดังนั้นจึงจำเป็นที่คุณจะต้องชัดเจนในวิสัยทัศน์ของคุณ ซึ่งคุณจะไม่พลาดเหมือนในอดีตอีก คุณไม่สามารถทำอะไรกับอนาคตได้ เพราะอนาคตไม่ได้อยู่ตรงนี้ และคุณก็ไม่อาจบอกได้ว่าจะต้องทำอะไรกับเหตุการณ์ในอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้นแน่นอน จนกว่าเหตุการณ์นั้นจะมาถึง หากว่าในเวลานี้คุณไม่ได้อยู่ในธุรกิจที่เหมาะสมกับคุณ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกที่ควร จงอย่าคิดว่าต้องเลื่อนเวลาหรือผัดผ่อนการกระทำออกไปก่อน จนกว่าจะได้อยู่ในธุรกิจหรือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และอย่าได้เสียเวลาที่จะต้องมานั่งพูดคุย หาแนวทางการแก้ปัญหา หรือทางออกที่ดีที่สุด เพื่อรับมือกับภาวะคับขันที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต แต่จงศรัทธาต่อตัวคุณเอง ว่าจะสามารถรับมือกับปัญหา และเผชิญหน้ากับภาวะต่างๆที่จะมาถึงในอนาคตได้เป็นอย่างดี หากการกระทำในขณะปัจจุบันของคุณเป็นไปด้วยจิตใจที่จดจ่ออยู่กับอนาคต การกระทำปัจจุบันของคุณจะถูกแบ่งส่วนออกไปให้อนาคตด้วย ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพของการกระทำในปัจจุบันลดลงโดยปริยาย ดังนั้นจงตั้งใจให้ดีที่สุดต่อการทำสิ่งต่างๆในเวลาปัจจุบัน อย่าฝากแรงผลักดันแห่งการสร้างสรรค์ของคุณไว้กับพลังงานเริ่มแรกเท่านั้น จากนั้นก็แค่นั่งรอผลลัพธ์ หากทำเช่นนั้น คุณจะไม่มีวันได้รับอะไรเลย จงลงมือกระทำเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน แต่ต้องเดี๋ยวนี้ หากคุณยังไม่เคยที่จะเริ่มเตรียมตัวคุณเองให้พร้อม ที่จะรับสิ่งต่างๆ ดังที่คุณปรารถนา คุณจะต้องเริ่มทำสิ่งนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ว่าในตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม จะต้องรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับธุรกิจของคุณเองในปัจจุบัน หรือเป็นอาชีพของคุณเอง และตัวคุณจะต้องอยู่เหนือสภาพแวดล้อมทั้งหมดที่เป็นอยู่ คุณไม่อาจลงมือกระทำสิ่งใดๆในที่ซึ่งคุณไม่ได้อยู่ได้ ไม่สามารถกระทำสิ่งใดๆได้ในที่ที่คุณไม่เคยไปที่นั่นเลย และคุณก็คงจะทำอะไรไม่ได้ในที่ซึ่งคุณกำลังจะไป คุณจะกระทำสิ่งต่างๆได้เฉพาะที่ที่คุณอยู่เท่านั้น จงอย่าไปกังวลใจว่างานที่ทำไปเมื่อวานนี้จะดีหรือแย่แค่ไหน จงทำส่วนของวันนี้ให้ดีที่สุด จงอย่าพยายามเอางานของวันพรุ่งนี้มาทำในตอนนี้ เพราะยังมีเวลาอีกมากที่จะทำ นั่นก็คือตอนที่คุณได้รับมอบหมายมาให้ทำนั่นเอง จงอย่าพยายามใช้เวทมนต์คาถาหรือสิ่งลี้ลับ กระทำต่อผู้คนหรือสิ่งต่างๆ ซึ่งอยู่ไกลเกินกว่าที่คุณจะไปถึง จงอย่ารอคอยให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปก่อน จึงค่อยลงมือทำ แต่การกระทำของคุณต่างหาก ที่จะทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป คุณต้องสามารถทำงานบนสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ได้ในตอนนี้ คุณเองต้องเป็นผู้เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้น จงยึดมั่นในศรัทธาและเป้าหมาย รวมทั้งวิสัยทัศน์ของคุณ ที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า กระนั้น จงลงมือกระทำสิ่งต่างๆ บนสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ด้วยหัวใจทั้งหมดของคุณ ด้วยความเข้มแข็ง และด้วยความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดที่มี จงอย่าใช้เวลาไปกับการฝันกลางวัน หรือการสร้างวิมานในอากาศ จงยึดมั่นในวิสัยทัศน์ที่เป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่คุณต้องการ และจงลงมือกระทำเดี๋ยวนี้ จงอย่าโน้มเอียงเกี่ยวกับการแสวงหาบางสิ่งบางอย่างที่แปลกใหม่ทำ หรือหาอะไรที่ดูแปลกประหลาดไม่ธรรมดา หรือน่าทึ่งให้ปรากฏเป็นก้าวแรกที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้บ้าง แต่ไม่ใช่ทุกครั้ง อย่างน้อยคงมีบางครั้งที่เคยทำแล้วสำเร็จ คุณจึงอยากที่จะทำเหมือนเคยอีก แต่ในเวลานี้คุณต้องเริ่มต้นการกระทำของคุณให้ปรากฏบนแนวทางที่แน่นอนตายตัว อันเป็นสิ่งแน่นอนที่จะทำให้คุณบรรลุถึงความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณยังคงผูกมัดอยู่กับธุรกิจบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่ธุรกิจที่ถูกต้องเหมาะสมกับเรา จงอย่ารอจนกว่าจะได้อยู่ในธุรกิจที่เหมาะสมเสียก่อน แล้วจึงลงมือกระทำ จงอย่ารู้สึกท้อแท้หรือนั่งเศร้าโศกเสียใจ เพียงเพราะคุณอยู่ผิดที่ ไม่มีใครอยู่ผิดที่ผิดทาง แต่เป็นเพราะเขาไม่สามารถหาสถานที่ที่เหมาะกับเขาได้ และคงไม่มีใครที่จะไม่ทุกข์ร้อน หากอยู่ในธุรกิจที่ไม่เหมาะกับเขา นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถหาธุรกิจที่ถูกต้องเหมาะกับเขาได้ต่างหาก จงยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของคุณ ในธุรกิจที่ถูกต้องเหมาะสม ด้วยเป้าหมายที่จะมุ่งไป ด้วยศรัทธาที่จะบรรลุถึง และการกระทำใดๆต่อธุรกิจที่เป็นอยู่ของคุณนั้น จะต้องนำมาซึ่งสิ่งที่ดีที่สุด กับวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องเหมาะสม หากยึดมั่นด้วยศรัทธาและเป้าหมาย จะก่อให้เกิดพลังสูงสุด ชักนำธุรกิจที่ถูกต้องเหมาะสมมาสู่คุณ และการลงมือกระทำของคุณ หากกระทำบนแนวทางที่แน่นอนตายตัว ก็จะก่อให้เกิดพลังชักนำตัวคุณ เข้าสู่ธุรกิจที่ถูกต้องเหมาะสมเช่นกัน หากคุณอยู่ในฐานะของลูกจ้าง หรือเป็นพนักงานที่ได้รับเงินเดือนอยู่ และรู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนสถานที่ทำงานเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ จงอย่าวางแผนความคิดของคุณบนความว่างเปล่า และนิ่งนอนใจว่าจะได้งานใหม่ มันอาจจะล้มเหลวหากคิดเช่นนั้น จงยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของคุณต่องานที่คุณต้องการ ขณะเดียวกันคุณต้องทำงานที่มีอยู่ด้วยความศรัทธาและเป้าหมาย แล้วท้ายที่สุดคุณจะได้งานที่ต้องการอย่างแน่นอน วิสัยทัศน์และความศรัทธาของคุณเป็นตัวกำหนดพลังแห่งการสร้างสรรค์ให้เคลื่อนสิ่งต่างๆมาสู่คุณ และการกระทำของคุณนั้นจะก่อให้เกิดพลังงานที่อยู่ในสภาพแวดล้อมของคุณ และเคลื่อนคุณไปสู่สถานที่ซึ่งต้องการ บทสรุปในตอนท้ายของบทนี้ เราจะเพิ่มเติมสาระสำคัญของเนื้อหาดังต่อไปนี้ ความคิดเป็นบ่อเกิดของการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆทั้งมวลขึ้น แรงปรารถนาเริ่มแรกนี้จะแผ่ซ่านออกไป บุกทะลุทะลวงเข้าไปในทุกช่องทางของจักรวาล ความคิดอันเป็นแก่นสารจะก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างและสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาจากจินตนาการ มนุษย์สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาจากความคิดของเขา โดยการแสดงออกซึ่งการกระทำให้ความคิดที่เป็นแก่นสารนั้นปรากฏขึ้น นี่คือจุดกำเนิดของสิ่งทั้งมวลที่มนุษย์สร้างขึ้น ในการบรรลุถึงสิ่งนี้ได้นั้น คนเราจะต้องเปลี่ยนความคิดจากวิธีการช่วงชิงแข่งขัน ให้เป็นวิธีการแห่งการสร้างสรรค์ให้ได้ เขาจะต้องมีรูปแบบของความคิดที่ชัดเจนในสิ่งที่เขาต้องการ และยึดมั่นภาพนี้ไว้ในความคิดของเขา ตั้งเป้าหมายว่าต้องบรรลุถึงสิ่งใด มีความศรัทธาที่แน่วแน่ และเชื่อว่าจะได้รับในสิ่งนั้น ปิดกั้นความคิดที่จะทำให้เป้าหมายไขว้เขว วิสัยทัศน์เลือนรางหรือทำให้ศรัทธาสั่นคลอน ดังนั้นเพื่อที่เขาจะได้รับในสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อสิ่งนั้นมาถึง บุคคลนั้นต้องลงมือกระทำตั้งแต่บัดนี้ ต่อผู้คนและสิ่งต่างๆ ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เอาละครับ จบเนื้อหาบทที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามบทที่ สิบสอง ได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ